ဒီတစ်ခါမှာတော့ทูซ้านเนี่ยမทูซ้านဘူးဆိုတော့စကားနဲ့ပတ်သက်လို့အတူတူလေ့လာကြည့်ကြရအောင်ทูซ้านเนี่ยဆိုတာကိုထိုင်းလိုက black လို့ခေါ်ရယ်เนาะ black black ทูซ้านเนี่ย black เนาะ black ทูซ้านเนี่ยမทูซ้านဘူးဆိုရင်တော့ ไม่แปลกลรกขอเลยไม่แปลกมาทูซานบูไม่แปลกมาทูซานบูคนแปลกหน้าอูเจียคนแปลกหน้าสุรากะแตเซงโอบียวละคนสุรากะลูคนแปลกหน้าคนแปลกหน้าแตเซง วันนี้เธอดูแปลกๆนะวันนี้เธอดูแปลกๆนะจีนี่นี่โอ๊ยจี้อ่ะถูซ้ําแน่เนาะทีเนี้ยมาแปลกสุดเอกนะค่ะเปียร่าด้อยอ่ะดิถูซ้ําแน่สุดากะตะคะตะเลตะลုံးเด้แล้วเปียวเด้ตะคะตะเลณลုံးแล เปียวเลยเขาพี่เนาะแปลกรู้เลยเปียวเลยแปลกแปลกรู้เลยเปียวเลยฉีดเลยวันนี้เธอดูแปลกแปลกนะวันนี้เธอดูแปลกแปลกนะจีเน่นิโอดจีย์หรอทูซาเน,น่เนาะวันนี้สุดาการ์จีเน่เธอสุดาการลอนเนนดูสุดากาจีนนด่ะเนาะแปลกแปลกทูซาเน่ วันนี้เธอดูแปลกๆนะวันนี้เธอดูแปลกๆนะจีเน่นี่ยเจียราทูซันไหนเนาะไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาปาต้อเล่าดาลีไปทำสุดาการาต้อเล่ดาดาอะไรสุดากาบาลี มาสุรดาก็ลาละนะไปทําอะไรมาไปทําอะไรมาป่าตอเล่ลา,าล่ะล่ะปลากตรงไหนปลากตรงไหนเปน้ําทุซันโหลเลยปลากสุรดาก็ทุซานนะตรงไหนสุรดาก็เปนเ้ําแหละ แปลกตรงไหนแพนาทุซาณะแลแพนาทุซาโลนแลไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยเปหน้าห่ามะทุซาณะไม่ตรยปาบูไม่เห็นสุรากะก็ตีเนี่ยมาไม่ตรยบูไม่มีบูโหลเปอราเนาะ แปลกโซดากาทุซานาะไม่เห็นแปลกสวยเนาะทุซานาไมาด้วยยาบูตรงไหนโสดาการอติเนียมเปลน้ำหมาไอเนาะไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยเปลน้ำหมา,มาทุซานาไมาด้วยบาบ,เาบ,บเูเขาพูดแบบนั้นหรอเขาพูดแบบนั้นหรอ ตัวเอลุเปล่าล่ะเขาสุร่ากับตูพูดสุร่าก็เปล่าเนาะแบบนั้นสุร่าเอลุမျိုးเปล่าเนาะโหโลမျိုးเปล่าร์สอนในแบบนั้นลูกเปล่าเขาพูดแบบนั้นหรอเขาพูดแบบนั้นหรอตัวเอลุเปล่าล่ะแปลกนะแปลกนะทุซันแห่เนาะ แปลกนะแปลกนะทุซาแนแนนเนาะเขาไม่เคยพูดแบบนี้เลยตูจิโลมิวมาเปียวพูบูเขาโซรดากาตูไม่เคยพูดกูจียาอังมาเปียวพูบูเคยพูดสดเดสการ์นลองได้สวยเนาะเปียวยนนบูเรไม่เคยพูดสวยนามมาเปียวพูบูแบบนี้โซรดากาจิโลมิวเนาะ เขาไม่เคยพูดแบบนี้เลยเขาไม่เคยพูดแบบนี้เลยตูติโลเมีมยวหุวมมาเปียวพูบูไม่แปลกหรอกไม่แปลกหรอกมาทูสามบ่าบูไม่แปลกหรอกมาทูซามบ่าบูเขาก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ตูเลตีโลบาเบเขาสซดากาตูก็เละเป็นแบบนี้สซดาการีโลพิดอ่ะเนาะเขาก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็เป็นแบบนี้แหละตูเลตีโลบาเบไม่เคยเห็นแบบนี้ไม่เคยเห็นแบบนี้ จิโลเมียวมาเมียมบูบูมาด้วยผูบูมาเมียมบูบูสวยเนาะไม่เคยเห็นโลเปียวเนาะไม่เคยเห็นมาเมียมบูบูมาด้วยผูบูแบบนี้เสดาการเนาะจิโลเมียวไม่เคยเห็นแบบนี้ไม่เคยเห็นแบบนี้จิโลเมียวมาเมียมบูบูจิโลเมียวมาด้วยผูบูโลเปียวร่าสัจจยาอ่ อันนี้แปลกนะอันนี้แปลกนะดา u ทูซันเน,น่นะอันนี้สุดากาดาดีฮาแปลกสุดากาทูซันเนอันนี้แปลกนะอันนี้แปลกนะดาทูซันเน,น่เนะไม่แปลกขนาดนั้นหรอก ไม่แปลกขนาดนั้นหรอกไอเหล่ามาทูซามบาบูไม่แปลกสุดาการหรอมาทูซามบูขนาดนั้นสุดากาไอดีเหล่าเล่าเนาะไอเล่าเหล่าเ็นปหราไม่แปลกขนาดนั้นหรอกไม่แปลกขนาดนั้นหรอกไอเหล่ามาทูซามบาบูโทรศัพท์ฉันหายไปไหนแล้ว โทรศัพท์ฉันหายไปไหนแล้วง่าฟงเปรเี่ยวตัวบีแล่โทรศัพท์สุดาการฟงโอเบียว์ละฉันสุดาการงาโทรศัพท์ฉันสวยเนาะง่าฟงโอเบียว์ละเพี้ยเดหายไปไหนแล้วหายไปสุดาการเปี่ยวตัวละ ไหนสุดด่ากาับไปมาเลยลูกเพื่อนรักเพื่อนเตที่ไหนสุดไอ้สกาวุตลงเททารากเพื่อนเตหายไปไหนแล้วเบเปี้ยวตัวดีเลยโทรศัพท์ฉันหายไปไหนแล้วโทรศัพท์ฉันหายไปไหนแล้วง่าฟงเบเปี้ยวตัวบีเล่แปลกจัง แปลกจังทูซันไลาจาแลกจังทูซันไล่จาเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอโซน่าเราเมียนเเนีเดเมื่อกี้สร์กะอโซน่ายังเห็นอยู่เมียนเเนีเดเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอโซน่าเรามีเนตีเดซาเลปิโดแปลกใจสุดได้สกาวโอ้ยสจิอาห์เนาะแปลกใจสุดอากา่ะอันอาเตนเนอ,อันออเรสโวลเชเนาะแปลกใจโลตองเนาะแปลกใจอันอาเตนเนอ,อันออเรเขาไปที่นั่นทำไมนะเขาไปที่นั่นทำไมนะ ตูบาโลโฮมาตวาดอะไเนาะเขาเสดากาตูไปที่นั่นทำไมเียาไปเสดากาตวาที่นั่นโฮมาทำไมเสดากาเราบาโลไปที่นั่นทำไมบาโลโฮมาตวาดอะไเขาไปที่นั่นทำไมนะเขาไปที่นั่นทำไมนะ ตู่ปาแล้วมาตัวเราเลยเนาะฉันก็แปลกใจอยู่ฉันก็แปลกใจอยู่งาและอันอ๋อเหนเ่ฉันสุรกากะงาก็เล่แปลกใจสุรกากะเราอันอ๋อเน่อันอาเต้นเนเนาะอยู่สรกากะเรานเนาะ แปลกใจอยู่สวยเนาะอันอ๋อไหนเด้ออันอาเตน,นไหนเด้ลูกเบลล่าพีดด่เจฉันก็งาเลยแปลกใจอยู่อันอ๋อไหนเด้ออันอาเตนไหนเด้ฉันก็แปลกใจอยู่ฉันก็แปลกใจอยู่ยงานเละอันอ๋อไหนเด้ တော်င့အစဉ်ပြေကြပါစေရှင်